กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแมะแซมไซแม่เอาบองโอนมิตรรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ วันนี้พามาหาเห็ดที่ป่ากาบเชิงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะหารอบๆเขื่อนตะเกาครับ วันนี้เราจะเข้าข้างหน้าเขื่อนตะเกาครับ ก็จะขี่รถไปเรื่อยๆครับ แล้วก็หยุดหาเป็นจุดๆครับ ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราครับ ครับไปดูกันว่าเราจะได้เห็ดอะไรกันบ้างครับ ครับไปดูครับ
ตรงนี้มันมีอยู่แค่โซนตรงนี้ปะ
เห็ดผึ้งหวานครับ
นี่ขึ้นต้น โอ้วากำลังเยอะเลย
โอ้ย ดอกกำลังงามๆเลยครับ
เล็กๆ
เล็กไปนิดครับ แต่ขนาดเนี้ยกำลังแซ่บเลยครับ
โอ้ตอนนี้ก็มี
จริงบ่
โอ้นี่เยอะเลยวะนี่
เดี๋ยวไปดูทางนู้นเขาเขาบอกเยอะครับ ทำไมมันต้นเล็กอ่ะ
อืม
แต่ผึ้งนั้นแหละเนาะ
พันเล็กหรือเปล่า
ตรงนี้ครับมีลูกเล็กๆด้วยครับ เบาๆด้วยหญ้านี้ อันตรายมากครับหญ้านี้บาดมือครับ โคตรคมเลย ตรงนี้อีกดอกหนึ่งครับ ตรงนี้ด้วยครับ ดอกกำลังสวยเลยครับ ตรงนี้ครับสองดอกครับ น่าจะแก่แล้วครับ เอาไปก่อนครับ ผึ้งแดงขาลายครับ ทำไมขึ้นอันเดียวครับเนี่ย แก่แล้วแต่ยังได้อยู่ครับบานแล้ว เห็ดผึ้งหวานครับโอ้โหดอกกำลังสวยเลยครับ ทำไมขึ้นดอกเดียวครับนี่ ดูครับ ละโงกขาวครับขึ้นดอกเดียวครับ ยังได้อยู่ครับ เกือบบานครับ ยังสวยอยู่ ละโงกเหลืองครับ ใกล้ๆกันตรงนี้ครับหนึ่งดอก อุ้ย ขาด
ไม่ได้มาเลย
เห็ดตะไคร้ครับ ว้าว ไปแล้วครับ โอ้โห สภาพไม่ได้แล้วครับ ทำเชื้อครับ ขึ้นเยอะๆเด้อ เดี๋ยวจะมาเก็บอีก เห็ดตะไคร้ครับ ขึ้นตรงริมผาข้างน้ำตกครับ ดูครับ อันนี้เหลือแต่ อันนี้เหลือแต่ขาแล้วครับ แต่ก็เอาอยู่ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามดอกเลยครับ สี่ดอกกับอันนี้น่าจะเน่าแล้วครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
โอ้โห โอ้
มีแผนกเราเอาอยู่ข้างบนครับ
อันนี้ไม่กล้าลงค่ะเดี๋ยวเราเมลค่ะ
<laughs> ขึ้นตรงผาเลยครับ ตรงนู้นอีกประมาณสามดอกครับ เน่าทิ้งไปบ้างนะครับ ดูครับ นี่เน่าทิ้ง นี่ก็เน่าทิ้ง ทางนู้นสามดอกครับ เดี๋ยวต้องระวังนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวจะตกน้ำครับ ตรงนี้ก็เน่าทิ้งแล้วครับ เหลือหนึ่ง เหลือสองครับ เหลือสามตรงนี้ เห็ดก่อแดงครับตรงนี้ดอกสวยๆเลยครับ หนึ่งดอก ใกล้ๆกันตรงนี้มีอีกหนึ่งดอกครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ดอกสวยๆเลยครับ ก่อแดงครับตรงนี้หนึ่งดอกครับ
เน่า
ตรงนี้ครับน่าจะเรียบร้อยครับ สภาพไม่ได้แล้วครับ โอ้ตัวนี้ยังได้หรือเปล่าครับ
อืม
โอ้ยังได้อยู่ครับ
อันนี้ไปแล้ว
นู่ <laughs> ครับยังได้อยู่ครับ ตรงนี้ครับโอ้ยังได้อยู่ครับ หนึ่งอัน อันนู้นยังได้หรือเปล่าครับ สองอัน น่าจะไม่ไหวแล้วมั้งครับ น่าจะไม่ไหวแล้วครับอันนี้ เอาแต่อันนี้ไปก่อนครับ โอ้เห็ดตะไคร้ตรงนี้ครับดูครับเล็กๆเต็มเลยครับดูครับ ขึ้นริมฝั่งน้ำครับตาม ริมฝั่งคลองครับดูครับ
อู้
ดูครับ
อู้
ดูครับอันนั้นใหญ่แล้วน่าจะได้ ทางนู้นก็น่าจะได้ครับ
อือหือ
จะได้สักกี่อันเนาะ น่าจะสองสามอัน เอาอันนี้ก่อนครับ
นู่นไปถึงนู่นเลยว่ะ
อันนี้เห็ดผึ้งอะไรครับเนี่ย
นู่นเลย
ผึ้งกินครับ อันนี้ใหญ่หน่อยครับ แกแกเอาลูกน้อยมันครับ
จักแล้ว โอ้ยไปถึงนู่นเลยว่ะแต่มันยังไม่ใหญ่
ตรงนี้ครับ
อันนี้ได้แล้วนี่
ไหนอ่ะ
นี่
อันนี้
ใหญ่หน่อย
เอาแล้วครับขนาดนี้
อยากเก็บแล้วเหรอ
อันนี้ก็เอาแล้วครับ สามอันนี้ไว้ก่อนครับ ทางนี้ก็มีครับบนนู้นครับขาวๆ แต่มันยังเล็กครับขี้เกียจขึ้นไปครับ น่าจะได้อันหนึ่งมั้ง เดี๋ยวลองขึ้นไปดู มีเห็ดผึ้งด้วยครับ ตรงนี้ผึ้งอะไรครับเนี่ย น่าจะผึ้งยูคา ผึ้งขมครับ เดี๋ยวมาเก็บตรงนี้ก่อน อุ้ยขึ้นไหวไหมเนี่ย เออ เนี่ยครับกำลังออกมาเล็กๆเลยครับ เดี๋ยวอันนี้เอาไปก่อน <laughs> มาแล้วเอาไปก่อน ตรงนี้เต็มเลยครับ ขาวๆ เดี๋ยวตอนนี้น่าจะได้อันหนึ่งครับ เล็กๆเนี่ยครับ ครับ พอน้ำป่ามานี่ข้ามไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ แต่วันนี้น้ำไหลน่าเล่นมากเลยครับ เห็ดกอแดงครับ ตรงนี้หลายดอกเลยครับ สองสามดอกสี่ดอก โอ้โห ใครเดินเหยียบครับเนี่ย ทางนี้ก่อนครับ โอ้บานแล้วตัวนี้ ยังได้อยู่ครับ
ตัวนี้ล้มแล้วครับ ยังโอเคอยู่ครับยังแข็งแข็งอยู่
นี่เองดูฝั่งนี้ป่ะ
ตรงนี้ครับกำลังงามๆครับ ตรงนี้ครับใต้ใบไม้ครับ กำลังสวยเลยครับ ไม่สวยแล้วครับ <laughs> ขึ้นราแล้ว เอาไหมนี่ขึ้นราแล้วนี่
มาทำไม
ไม่เอาแล้วครับขึ้นราแล้วครับ
โอ้
โอ้ดูเห็ดตะไคร้โพนนี้ครับโพนน้อยๆครับ สี่ห้าดอกครับแล้วลูกน้อยมันอีกเยอะแยะเลยครับดูครับ เดี๋ยวผมเก็บเอาแต่ ดอกใหญ่ก่อนนะครับนี่ดอกนี้ใหญ่แล้วครับ กำลังสวยๆเลยครับมีลูกน้อยตรงนี้ด้วยครับ ดอกนี้ก็น่าจะได้แล้วครับ ตรงนี้อีกสี่ดอกครับ อันนี้เก็บไว้ให้มันใหญ่ก่อนครับ
ตำปน ตำแก้ว
ตำแล้วยังปนอีก
<laughs> ตำไม่พอปนอีก
<laughs>
ตายตาย
ขึ้นตามริมคลองครับ
ไอ้ตะโมะตรงนั้นไม่ได้ดูตะโมะตรงทางขึ้นน่ะ เอ็งเข้าไปนะ
เห็ดกอแดงตรงนี้ครับใครเดินเตะหงายท้องเลยครับ สองดอกสวยๆเลยครับ
อันนี้อะไรตะโมะดูว่าแป้งทำไม
เห็ดกอแดงครับหนึ่งดอกครับ เอาไม่ใช่กอแดงครับ นางแลแดงครับหักเลยครับ ตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับ ครับตอนนี้เราก็กลับกันแล้วนะครับ เข้าอีกทางหนึ่งแต่ออกออกอีกด้านหนึ่ง <laughs> ออกอีกทางหนึ่งครับขี่รถรอบเขื่อนนะครับวันนี้ ก็ได้เห็ดก็พอสมควรครับ ก็เห็ดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันซาแล้วครับ <laughs> ขี่รถหาเห็ดอย่างนี้ครับรอบเขื่อนเลยครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเม้นท์ทุกแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาเห็ดของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ